กดแล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ได้มาติดตามเบิ่งตรงอุทยานน้ำพองนะครับ ตรงอุทยานน้ำพอง เพิ่นเปิดไว้ให้บริการประชาชนไปนะครับ ที่ประชาชนเพิ่นสิมาแคมปิ้งนะครับ มาแคมปิ้ง ณ อุทยานน้ำพอง ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่านก็เคยมาแคมปิ้งอยู่ในบริเวณนี้แล้วนะครับ ช่วงนั้นน้ำท่วม น้ำมันหลายนะครับ เพิ่นก็เลยปิดอยู่นะครับ ช่วงนั้นเนาะ ช่วงนี้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงหลายนะครับ เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งบริเวณหม่องตั้งแคมปิ้งนะครับ หม่องอยู่ หม่องพัก หม่องนอนนะครับ อยู่บริเวณนี้เป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวค่อยไปติดตามนะครับเนาะ ครับผม ครับ ก็มามื้อนี้มาครับ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ร่วมกันทำความสะอาดแล้วนะครับ เพื่อรองรับนะครับ มื้อนี้มากับน้องยศนะครับ นี่ น้องยศนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศได้พี่น้อง อ่ะ พาไปเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ มากับน้องยศนะครับ มื้อนี้เนาะ ครับ บรรยากาศ อ่ะ พอเริ่มคลิปปุ๊บ สิเห็นอยู่ตรงศาลา ร้านกาแฟต่างๆ นะครับ แล้วก็ศาลาจุดนี้นะครับ ที่เฮามารับบรรยากาศหรือมาชมวิวในบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ หาดหรือว่าหม่องแคมปิ้งนี่ แคมปิ้งนี่ก็เริ่มให้เฮาเห็นแล้วนะครับ เริ่มให้เฮาเห็นแล้ว ชิงช้าสวรรค์ก็เริ่ม เอ้ย ชิงช้า <laughs> นะครับ อยู่ในน้ำก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มให้เฮาสัมผัสได้แล้วครับ น้ำสวยๆ งาม โอ้ นกก็เริ่มย่างหาแนวกินแล้วนะครับเนาะ อยู่ริมน้ำ โอ้ เย็นสบายเลยครับ มื้อนี้ Winya มาถ่ายคลิปวันที่ 31 มกรานะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศเย็นดีๆ พี่น้องนะครับ เย็นดีๆ เอา Winya จะพาไปเบิ่งสถานที่ต่างๆ หรือหม่องตั้งแคมปิ้งต่างๆ นะครับ แล้วถ้ามาจุดนี้นะครับ ถ้ามาอุทยานน้ำพองในจุดนี้ บ่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำนะครับ สมมุติว่าท่านสิปลดทุกข์ต่างๆ นะครับ มีนะครับ มีอย่างสวยงามเลย เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งนะครับนะ พาไปเบิ่งครับผม นะครับ มานั่งบรรยากาศในตรงนี้ก่อนนะครับ แรกๆ เนาะ ครับ เพิ่นเฮ็ดหม่องรับรองไว้ อันผู้บ่เคยมาก็สิมาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าผู้เคยมาแล้วก็โอเคครับ บ่เป็นหยัง ผู้เคยมาแล้วก็มาเบิ่งอีกก็ได้นะครับ ช่วงนี้เพิ่นเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแคมปิ้งได้นะครับ นี่ เบิ่งห้องน้ำเพิ่นสะอาดสะอ้านนะครับ นี่นะครับ นี่ครับนะ ห้องน้ำเพิ่นจะมีหม่องน้ำยาล้างมือนะครับ กระจกสวยๆ งามๆ เลยนะครับ ที่ล้างมือนะครับ ต่างๆ ห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำชายนะครับ นี่ แมนกับวูแมนนะครับ นี่ เบิ่งดู สะอาดสะอ้านครับพี่น้อง เปรียบที่พักอย่างดีเลยแหละนะครับ คันเฮามา แคมปิ้งอยู่หม่องนี้นะ มีหม่องปลดทุกข์ แล้วก็มีหม่องสะดวกสบายนะครับ พี่น้อง คือเว้าง่ายก็ส่ำเหมือนที่พักอีกที่หนึ่งก็ว่าได้เนาะ บ่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ ห้องน้ำไปเข้าไสนอ จั่งซี้นะครับเนาะ บ่ต้องกังวลนะครับ แต่พี่น้องมาบ่ต้องห่วงว่าตื่นยามเช้ามาบ่มีกาแฟทาน ร้านกาแฟอยู่ตรงโน้นนะครับ ร้านกาแฟอยู่ตรงโน้น กาแฟ มีเครื่องดื่มทุกอย่างอยู่หั่นนะครับ แม้แต่ไอติมเย็นๆก็ยังมีนะอยู่หั่นนะครับ บริเวณนี้เลยครับ นู่นเห็นบ่ ป้ายอยู่เทิงพู้น อุทยานน้ำพองนะครับ มีถนนติดนี่เลยล่ะ แต่พี่น้องบ่เคยมากะลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะสำหรับทานกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆเนาะ ในบริเวณนี้นะ ก็ Winya ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งดูอยู่ ไป ลงไปเบิ่งด้านล่างว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ บรรยากาศครับ โอ้ มีหยังแหน่จุดนั้นครับพี่น้อง อยู่จุดไหนมีหยังแหน่นะครับ ขก 3162 นะครับ โอ้ มีรูปต่างๆนะครับ อุทยานแห่งชาติ โอ้ นะครับ ประวัติ โอ้ ประวัติอุทยานแห่งชาตินะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวยงาม มาศึกษาเรียนรู้เบิ่งครับ ณ ตรงนี้นะครับ เข้ามาในห้องนี้นะครับ โอเค Winya บ่เข้า โอ้ย พอผ่านมาตรงนี้สะดุดตาพอดีเลยครับ ตรงนี้สะดุดตาตรงไหนพี่น้อง เบิ่งดู ยามมื้อเช้านะ สมมุติว่าเฮามาแคมปิ้งแม่นบ่ สั่งกาแฟเพิ่นแล้วมานั่งอยู่บริเวณนี้ เบิ่ง หันหน้าออกไปทางแม่น้ำ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ปื้ย ได้ฟีลขนาดพี่น้องเอ้ย ได้ฟีลนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติน้ำพอง โอ้ มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นี่อยู่ในห้องตรงนี้นะครับนะ ไปเบิ่งด้านล่างนะครับเนาะ ไปเบิ่งด้านล่าง ว่าหม่องแคมปิ้งเป็นจั่งใดแน่นะครับ นี่นะครับ มื้อนี้สิถ่ายให้เห็นช็อตยาวๆไปเลยนะครับเนาะ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้อง คันว่าช่วงนี้นะครับ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 31 มกราเนาะ ก็สิสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็ลองมาแคมปิ้งเบิ่งวันเสาร์อาทิตย์ ศุกร์ มาศุกร์ยามมื้อแลงก็ได้ครับ แคมปิ้ง นั่งทานอาหารอร่อยๆแถวนี้ก็ได้ หรือสิเฮาสิเตรียมมาจากบ้านมาเฮ็ดก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกไผมันเนาะ หาด ณ ตอนนั้น พี่น้องคงสิฮู้นะ ช่วงตอนน้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้บ่เหลือเด้นี่ ท่วมหมดเด้นี่ครับ ช่วง Winya ยืนอยู่นี่นะครับ ท่วมเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้พร้อมนะครับ พร้อมรับนักท่องเที่ยวทุกที่ทุกหม่องนะครับ สิมาเที่ยวก็เชิญ เรียนเชิญได้นะครับเนาะ นะครับ จุดนี้ ลมเย็นสบายนะครับ บ่ฮ้อน อากาศบ่ฮ้อนเด้ เฮาสามารถลมเย็นๆ ได้นี่ เพิ่นสิตั้งเก้าอี้ไว้สำรองรองรับ เห็นปะ คือจั่งโต๊ะนั้น โต๊ะนั้นเพิ่นก็มีไว้รองรับลูกค้านะครับนี่นะ นี่ครับ เพิ่นเตรียมไว้เนาะ สำหรับเฮามาชมบรรยากาศชิลๆ เนาะ อาจจะเช่าหรือจั่งใดมาติดต่อเจ้าหน้าที่เบิ่งนะครับเนาะ ยศลองไปสอบถามดูสิว่าเช่าหรืออะไรนะ เดี๋ยวพาเลาะริมน้ำนะครับ พาเลาะริมน้ำ โอ้ เครื่องอีหยังเนาะตัวนี้ครับ เครื่องวัด วัดอุณหภูมิหรือวัดอีหยังจักอย่างนี่ สมยศ ยศนี่เป็นเครื่องวัดหยังนี่ ค่าหยังนี่ ยศ
บรรยากาศ ค่าลม ค่าอะไรหรือเปล่า
ค่าลมใช่ไหม ว่าลมแรงหรือไม่แรงเนาะ นะครับ เพิ่นก็สิมีเครื่องวัด อาจจะวัดค่าลมเนาะ ลมแรงบ่แรงซี้นะครับเนาะ ก็บ่ทันได้ฮู้ทราบ เพิ่นบ่มีป้ายบอกเนาะครับ ตรงนี้บ่ฮู้นะครับเนาะ
แต่ว่าอากาศหรือเปล่า
หรือจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นอยู่จุดนี้แหละ อาจจะเป็นสัญญาณอีหยังสักอย่างก็ได้เนาะ บ่งบอกอีหยังแหน่ เฮาก็บ่ทันได้ทราบรายละเอียดนะครับ เพราะว่า Winya ก็ลงมา เฮาสิเห็นว่าหั่นนะครับ เนี่ย เบิ่งลมเย็น แต่ว่าภูเขาบ่ต้องไปแนมหรอกครับ แห้งจักหน่อย <laughs> ภูเขาสิแห้งแล้งจักหน่อยนะครับ มากับน้องยศนี่ครับ บรรยากาศนะครับ น้ำทะเล ไอ้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ใสๆ นะครับ ใสติ๊งอิงเลย อุ้ย เนาะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยก็มักขนาดนี้ มักน้ำแบบนี้ครับ ใสๆ แบบนี้ครับ โอ้โห แนมไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ครับ ที่ Winya ได้มาถ่ายคลิปที่อุทยานน้ำพอง เพราะหนึ่ง เห็นหาดโนนทันนะครับ ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya นะ ก็สิเห็นว่าหาดโนนทันลงเที่ยวได้แล้ว ลงช็อป ลงสร้างบรรยากาศ ลงนั่งได้แล้วนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าอุทยานน้ำพอง เพิ่นเปิดอนุญาตให้นักท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งไป ปรากฏว่าเปิดแล้วนะครับ เปิดให้นักช็อปนักเที่ยวมานะครับเนาะ เห็นบรรยากาศงามๆ แบบนี้ ตรงข้ามกันนะครับ ตรงข้ามฝั่งโน้นสิเป็นพัทยา 2 นะครับ ที่แนมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ตรงโน้นพัทยา 2 ปู๊น เห็นบ่พี่น้องนะครับ พัทยา 2 เนาะ โอ้ คันบัดมีโครงการสะพานข้ามไปนี่อะไรคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ ทะลุเขื่อนพุ้นข้ามไปทางพุ้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างสุดยอดนะครับเนาะ อันนี้ความคิดแต่ว่านะครับ นี่มาเบิ่ง นี่นะครับ เบิ่งบริเวณเด้อ กว้างแล้วครับพี่น้อง กว้างแล้วนะครับ รถแต่ว่าอาจสิทันลงบ่ทันได้เนาะ เพราะว่ามันทางบ่มีเนาะครับ ทางลงสิบ่ทันมีเนาะ นี่ครับบรรยากาศนะ Winya ในนามคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดเนาะ ก็เลยอยากขอเรียนเชิญ ขอเชิญชักชวนนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ พี่น้องทุกท่านมาเที่ยวมาช็อป ผู้มักช็อปเนาะ มักวันศุกร์ยามแลงเขาก็มา ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เบิ่งนะครับเนาะ มักไหนพี่น้อง มักแฮงคือตรงนี้ล่ะ ยามมื้อแลงบ่ต้องคิดหยังหลายดอกพี่น้อง ใส่กางเกงขาสั้นแล้วลงอาบน้ำตูมนี่ มันเป็นน้ำจืดไหมครับ บ่แม่นน้ำเค็มไหม เฮาอาบน้ำจืด เนี่ย มึงดู น้ำแนมไปเห็นพื้นนะครับ ข้างด้านล่าง แล้ววิวงามแบบนี้นะครับ ยามมื้อแลง เผลอๆ พระอาทิตย์ตก ตกลงน้ำก็ปลายไม้ลิบๆ พุ้นล่ะนะครับเนาะ สุดยอดพี่น้อง เห็นแล้ว บรรยากาศจั่งซี้นะครับ มองเห็นแล้วรู้สึกว่าประทับใจนะครับเนาะ ยามมื้อแลงวันหยุดนะครับ จากเลิกงานแล้ว เตรียม คือนัดกันไว้นะครับ สิมากับหมู่กับเพื่อนให้นัดกันไว้ก่อนเนาะ เฮาสิลงมาอุทยานน้ำพองไปนอน เอาบรรยากาศ เขาเจ้าสิว่าเฮียนบ่มีนอนติ บ่สิว่าบ่แม่นครับ เฮามาสร้างบรรยากาศ สร้างชิลๆ สร้างบรรยากาศชิลๆ งามๆ แม่นเนาะ เอาบรรยากาศสดชื่นน่ะนะครับเนาะ มานอนแบบนี้ ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งฟ้าซาๆ นะครับเนาะ จุดนี้นะครับ จุดนี้เห็นแล้ว ชิงช้าสวรรค์ เอาพี่น้องมาอาบน้ำยามมื้อแลง มาฮอดนี่พาครอบครัวมาก็ได้ เอาเต็นท์มากางนะครับเนาะ นี่ ยศ ลงไปนี่เลย ยศ ลงไป <laughs> เอาชิงช้าสวรรค์นะ ชิงช้านะครับ ชิงช้านั่งเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ โอ้
ไปเชือกขาดเลย
<laughs> นะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ ปรากฏว่าหาดให้เฮาเห็นแล้วนะครับ หาดอยู่ตรงหม่องช้อปปิ้ง หม่องแคมปิ้งนี่ เฮาได้เห็นแล้วว่ากว้างแล้วนะครับ สามารถที่มาตั้งแคมป์นอนได้นะครับ กางเต็นท์นอน สบายๆ ได้นะครับเนาะ
นี่มาอยู่เขื่อน 15 ปี มากี่ครั้งครับผม
<laughs> ขนาดน้องยศมาอยู่ที่เขื่อนนี่หลายปี เพิ่งจะมาสัมผัสที่อุทยานน้ำพองเลย กี่หนนะนี่
สาม
สามหน <laughs> ขนาดได้มาสัมผัสสามหนเองนะครับ ขอเรียนเชิญนะพี่น้องใกล้เคียงนะครับ มา
มาอยู่ 15 ปี
โอ้ มาอยู่ที่เขื่อนมาแล้ว 15 ปี ได้มาที่อุทยานน้ำพองนี่สามหนนะครับ นี่ที่หนที่สามนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะ น้ำใสๆ นะครับ น้ำใสๆ บรรยากาศนะครับ ได้ฟินนะครับ ได้ฟินงามๆ สวยๆ เนี่ยครับ สวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ ลองมาสัมผัสนะครับนะ บ่ว่าสิเป็นผู้บ้านไกลบ้านไกลก็ลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับ เพิ่นเปิดให้ เข้ามาสัมผัสในบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าโอโนซ่า หรือว่าชิงช้านี่ ตรงนี้ขาดนะครับ น้ำท่วมมื้อใดบุ น้ำท่วมเป็นสนิมขาดซะเลยพี่น้อง ให้ระวังเด้อนะครับ คันมานั่งชิงช้านะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ตัวหนึ่งชำรุดไปแล้วนะครับ มันมีอยู่สองจุดพี่น้อง พุ้นอีกจุดหนึ่งนะครับ นู่นจุดหนึ่ง นู่นนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งชำรุดนะครับ อาจสิน้ำท่วมนะครับ เกิดสนิมนะครับ ลวดนะครับเนาะ ลวดคือว่าน่ะ ก็ระมัดระวังลวดอาจสิบาดเฮาได้นะครับเนาะ นี่ก็ยังมีฮอยคนมาลงอยู่เด้ น้ำใสๆ เนี่ย คนมาถ่ายรูปเซลฟี่อยู่เด้ เดี๋ยวนี้ครับเนาะ เซลฟี่ได้นะบนนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมานั่งชมบรรยากาศ เห็นบ่เนี่ยนะครับ ก็โอเคนะครับ ทางเพิ่นก็กำลังเก็บภาพ
อันน้องๆ เลย น้องๆ เซลฟี่
เออ เนี่ย ทางเพิ่นก็จะก็เซลฟี่ เอ๊ะ ตรงนี้มันหยังนี่ เสาโกโดอยู่อันหนึ่งนี่ คือหยัง น้องยศไปเบิ่งดูมันอิหยังโกโดอยู่นี่ ไปวิเคราะห์ให้เบิ่งแหน่ มันคือหยังครับ กระเต้งมั้งยศ มันเป็นไอ้ซุ้มหรือเปล่า
ปลา ฮะ ปลา
ฮะ
ที่ทำปลาหรือเปล่า
ใช่เหรอนี่ มันสิเป็นฮ่มนะยศ พี่ว่ามันน่าจะเป็นร่มที่นั่งหรือเปล่า หรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าชำรุด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น้องเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เอ๊ะ ผมว่ามีคนเขามาตกปลานำเด้อนี่พี่น้องนี่ นี่มันมีก้อนหินแล้วเขาจะมานั่งตกปลาอยู่บริเวณนี้ ป๊าด เซลฟี่จุดนี้ก็ได้เด้ล่ะ มาเก็บภาพเป็นที่ระลึก ตรงนี้อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย โอ้ย น้ำใสอีหลีเด้พี่น้องเนี่ย บ่ได้เว้าเล่นเด้นะครับ มาเบิ่งเลยนี่ น้ำใสนะยศเนาะ
ครับ ใสกิ๊กเลย
น้ำใสกิ๊กเลยนี่ นี่
โอ้
โอ้ย วันเสาร์ วันศุกร์ วันศุกร์ ยามมื้อแลงก็พาครอบครัวมาก็ได้ หันบ่ไกลนะครับเนาะ คันบ่ไกลพาครอบครัวมาเล่นน้ำก็ได้ หรือวันเสาร์ก็ได้ หรือมาแคมปิ้งอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็พักผ่อนอยู่นี่ ตื่นยามเช้าพาหลานมาเล่น พาลูกพาหลานมาเล่นอยู่นี่ น้ำบ่เลิกเด้ครับ แนมลงไปยังเห็นอยู่ โคกๆ อยู่ เห็นบ่พุ้น ลงไปประมาณสัก 20 เมตรนี่ เผลอๆ เพียงแอวน้ำนะครับ น้ำสิบ่เลิก ผมว่าน่าสนอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าหอยมันมีสิบ่ครับ ของ เป็นไปได้ก็ใส่รองเท้าก็ได้นะครับ ใส่รองเท้าเนาะ โอ้ย บรรยากาศครับ บรรยากาศสุดยอดเลย เบิ่งนะครับ น้องยศก็เซลฟี่ เห็นไหม น้องยศ <laughs> น้องยศก็เซลฟี่อยู่บ่เซานะครับ โอ้ ครับ เอาบรรยากาศนะครับเนาะ Winya <laughs> <laughs> ไปนั่งเซลฟี่อยู่ไส มดกัดนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ มีต้นไม้เป็นฮ่มให้อยู่เด้น่ะ นี่ พุ้นนะครับ ตรงที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่นนั่งอยู่ตรงฮ่ม ก็มีฮ่มให้เฮาอยู่นะครับ เพิ่นมีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่ข้างเทิงก็หลายอยู่ มื้อนี้เป็นวันพุธแม่นบ่ยศ เออ วันนี้วันพุธนะฮะ ที่ Winya มาวันพุธ ตอนเที่ยงๆ นะครับ ใกล้ๆ เที่ยงนะครับ เวลา
มื้อนี้ไอ้ ตอน ว่างงาน
ว่างงานพอดีก็เลยได้มานะครับนะ มาบรรยากาศตรงนี้ เอ๊ะ ย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ เออ มดมาจากไหนนะยศเอ้ย
มดแดง
โอ้ แสดงว่ามีมาหาปลาเด้นี่ เก็บปลาอากลากอยู่นี่ แสดงว่าเขาเจ้ามีมาหาปลานำพร้อมเนาะ นักล่านะคะ นักล่าปลาเพิ่นก็สิมาช้อปปิ้งนำ ก็มาล่าปลา ดึกเบ็ด ดึกด่างใส่ด่างใส่ ทอดแหก็สิได้เบิดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลาเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังมีให้เฮาเห็นอยู่ ปรากฏว่ารถลงบ่ได้เด้ครับพี่น้อง รถลงไม่ได้นะครับ แม่นหยังน้อนี่ เพิ่นเขียนว่าจั่งใดนะครับ สุขใด เออ โอ้ นะครับ อ่ะ ขอให้เป็นตามที่ท่านเขียนไว้นะครับนะ นี่ รถยังมาบ่ทันได้เด้พี่น้อง รถลงจากหนทางลงมาแม่นบ่ ก็ยังติดน้ำอยู่ ปรากฏว่ารถลงบ่ได้ ก็จอดอยู่ด้านเทิงก็ได้ครับ จอดอยู่หม่องเทิง หม่องเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นั่นก็ได้นะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้ โอ้ย เบิ่งหาดดิพี่น้อง ให้เห็นเลยว่าหาดนี่ เป็นทรายแดงๆ แบบนี้ เอ้า พี่น้องว่ามันสดชื่นส่ำใดนะครับ เนี่ย ลงไปเล่นน้ำ เตรียมห่วงยางมาให้ลูกหลานนำเด้อครับเด้อ หันมานี่ เนี่ย ที่โต เอ้า นะครับ เนี่ย บรรยากาศ สุดยอดมากเลยเนี่ย เห็นบ่ เอา เดี๋ยวจะพาไปสวยๆ งามๆ ให้เบิ่ง นะครับ สวยงามมาก เห็นบ่ พี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละ Winya พาเที่ยวเป็นแบบนี้ล่ะ คือเขา Winya พาเที่ยวเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดแม่นบ่ครับ เห็นว่าเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม่นบ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวหลายๆ หลายๆ นะครับ หลายๆ คนนะครับ เพิ่นก็อยากฮู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวแถวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ ช่วงน้ำท่วม เบิดสิทธิ์ที่มาเที่ยวได้ เพราะว่าน้ำท่วมแม่นบ่ ตรงอุทยานน้ำพองนี่ พอน้ำลดแล้ว Winya พาเที่ยวก็เลยสิมา เกาะติด ณ ตรงนี้ เขาเจ้าเปิดให้ลงมาแล้วครับ ให้ลงมาช้อปปิ้งได้แล้ว มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนะ วันนี้วันที่ 31 มกรานะ ถ่ายคลิปนะครับ มาได้เลยครับ เสาร์อาทิตย์ที่ฮอดนี่ก็ได้นะครับ มาเลย พาครอบครัวมาเลยนะครับเด้อ ติดตามคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ Winya สิปล่อยมื้อแลงนี่แหละครับ วันนี้แหละครับ มื้อแลงปล่อยคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ สวยงามอีหลีนะครับ ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ่งเนี่ย นะครับ ทางพุ้นอำเภอหนองเรือนะครับ อำเภอหนองเรือ อำเภอชุมแพ ภูเวียง ทางพุ้นได้เบิด อำเภอบ้านฝาง หนองเรือ ภูเวียง อะไรได้เบิดทางพุ้นครับเนาะ นะครับ บรรยากาศ โอ้ย เป็นไปได้จะมีสะพานเนาะ ถนนข้ามตัดไปนี่เนาะพี่น้อง คือสิงามให้ ดูสนาดไปภูเวียงปิ้วไปเลย คือสิงามเนาะ บรรยากาศนะครับ น้องยศไปสัมผัสกับน้อง
นี่เราไปถ่ายสาวๆ แล้ว
ฮะ
ถ่ายรูป
เอานะครับ ยศเขาไม่ธรรมดานะครับ ยศเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับ
ไปทักทาย
พี่น้อง ทักทายกับน้องๆ แล้วนะครับ มาจากไหนน้องๆ มาจากไหนเที่ยว มาเที่ยวที่นี่ได้ถามน้องไหม
ไม่ได้ถาม ถามแต่เก้าอี้
แต่ โอ้โห <laughs> ไม่ได้ถามน้องมาจากไหนครับ ไม่ถามนะครับ ก็เป็นสิ่งดีนะพี่น้อง กะคันมาเที่ยวก็ทักทายทักถามกันเนาะ มาจากไสสินะ เดี๋ยวเบิ่งบริเวณครับ ที่กางเต็นท์ที่สุดนะ มองกันได้งาม เนี่ยเหมาะ เหมาะเบิดนะครับ จุดนั้นอีหยังน้อบาดนี้ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ติ ไปเบิ่งดู แม่นหยังตัวนี้ ฮะ
ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำ
ครับ
โอ้ ก๊อกน้ำลงฮอดพี้ เอ้า สำหรับล้างไม้ล้างมือได้
ทำที่ล้างมือ
โอ้ กับข้าวกับน้ำได้เนาะ สมมุติเนาะ นายศเนาะ เปิดได้ไหมเนี่ย มันมีน้ำไหมเนี่ย ลองดูสิ ลองดิยศ ลองดูสิ มีน้ำไหม มีหรือไม่มี ไม่มีหรอกนั่นน่ะ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด มี มี มี
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ก่อน
นี่ครับ นี่ครับ มีน้ำล้างไม้ล้างมือนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บ่ต้องห่วงครับ การบริการของอุทยานน้ำพองนี่ขอชื่นชมนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีมาก การบริการประชาชน มีอ่างล้างไม้ล้างมือ ทำกับข้าวกับปลาได้เนาะ
ครับ เดี๋ยว
มาสิ เอา ลองดูก๊อกนี้ดิ
ก๊อกที่สอง
ก๊อกสองเป็นยังไง ตัวนี้ อ้าว มีเหมือนกัน ได้ครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ น้องยศเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยวันนี้นะครับเนาะ
มาตรฐานเลย
มาตรฐานนะครับเนาะ อ้าว ก็ขอเรียนเชิญหน่อยนะครับ อ้าว ขอเรียนเชิญเป็นภาษาใต้ได้บ่
ได้ ได้ครับ
เออ เอา ลองดูครับ ขอเรียนเชิญ
ครับ อ๋อ
นะ
ก๊อกน้ำ ไล่เรียบร้อยเลย ไม่ต้องมา
ครับ ครับผม ขอเรียนเชิญคนมาเที่ยวหน่อย เป็น
เพื่อว่าคนมาเที่ยวไง ก็ทำไว้ความสะดวกสบาย
ครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ น้อง ยศนะครับ เป็นคนนครมาอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ 15 ปี เพิ่งจะมาอุทยานน้ำพอง <laughs> นี่ครั้งที่สาม สามครั้ง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง มาอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ 15 ปี เฮาสิได้มานี่สามครั้งนะครับ มื้อนี้น้องยศก็ได้เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวที่อุทยานน้ำพองครับผม ก็ขอขอบคุณน้องยศเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์อุทยานน้ำพองแห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ครับ ที่ติดตามนะครับเนาะ ครับผม
ติดตาม
คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็กล่าวว่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ